อ่ะอีสวัสดีค่ะอยู่กับช่องสาวนุ่น
ใช่
ดั้มซิ่งนะคะ
ใช่ว่าวันที่เห็นมันอะนะ
ช่างเอี่ยวอย่ามาทำหน้าแบบนี้หนูตั้งใจทำเลยนะพี่อ่ะกินให้มันอร่อยอร่อยหน่อยวะทำให้เหมือนอร่อยอร่อยเลยวะหน้าตาหนูอ่ะตั้งใจทำรอพี่เลยนะเนี่ย
ลิงกินกล้วย
ช่างเอี่ยวกูหนวดแล้วแบบ เปลี่ยนไปมาก
อย่าบอกนะว่าหล่อ
ไม่จากปกติก็ผอมอยู่แล้วดำอยู่แล้ว
ไม่ เออ
ยิ่งไปจดพวกมันยิ่งผอมหนักกว่าเดิมอีก
โกนหนวด
อร่อยนะ
มันก็หมด
ไม่ เขาจะเอากลับบ้าน
อุ้ยนุ่นจะเอากลับบ้าน
โอ้ย
เดี๋ยวต้องรีบกินให้หมด
มันจะได้ไม่ต้องกลับ
โอ้ย ใจร้ายแม่แม่โทรตามแล้ว
อยู่ตั้งเยอะแยะ
นี่ ไม่กลับไม่ได้นะ
แม่โทรตามแล้ว
เพราะว่ากล้วยเหลือสองลูก ไม่พอทำ ไม่พอทำแล้ว
เราไปทำรถก่อน อืม อร่อยดีว่ะ
รีบจริงๆเด้
รีบมากไหมคะ
รีบแหละ
ไปทำรถอยู่ไหน
พูดแต่ว่าเปล่าบอกเปล่า
ครับ ถามมันดูที่มันมาถึงไหนแล้ว
ใคร
เป้าแปลว่าอะไร
นั่นแหละ
ถามใคร
อ่า
อย่าตี
นั่นแหละ นั่นแหละ ใครจะไปรู้ล่ะ
อย่าตีกัน อย่าตีกัน
ยังไม่ครบนะเนี่ยสอรอยังไม่มา
ทำไมซอเราอาบน้ำนานจังเลย
ช่างเอี่ยวถ่ายรูปส่งยัง หนูก็ยัง
พี่ไม่มีรูปหรอกพี่เพิ่งมาโกนหนวดโกนเขา
ดูขนมที่เราทำนะคะ เราอยากเอากลับบ้านอะแต่ช่างเอี่ยวนั่งกินยำแบบจะหมดแล้วนะคะ ทุกคน ดูนะคะโหลดแม่จนเข้าใจลูก รอแต่สับปะเหร่อกับเสียดมอะไปต่อไฟนานนานๆชั่งน้ำหนักสิช่างเอี่ยว พังของเขา
อุ้ย มันเลยอะไรคิดเตะ
มีคนมาป่วน
อันนี้มันขึ้นอะไรกรัมหรือว่าอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน อุ๊ย คนหล่อ โอ้ย มาจากไหนคะ หล่อจังเลยค่ะ โอ้
บ้านคนอื่น
พี่สับปะเลอ
โอ้ยมันหนักอะจะเล่นได้ไหมอย่าทาย
จะถ่าย
มันหนักอ่ะ
หมุนสิ
แมนอยู่กับเจ๊ขวัญนี่ละเจ๊ขวัญหิ้วน้ำเราข้าวน้ำแดงแล้วเนี่ย โอ้ยว่าบาปไร
เอาลองหมุนดูดิ
หมุนสิ
โอเค แค่นี้แหละเดี๋ยว
มันอยู่ไหนแล้ว
ใกล้ถึงแล้ว
ไม่
เอ็งต้องเข้าไปสองคน
อุ้ยเหมือนหน้าท้องจะยุบเลยอ่ะ
ผมได้สองที
อย่า อย่าถ่ายอยาก IFC
เอาลองหมุนดู
อยากได้น่ะ
แต่มันใหญ่มากเลย
ลองหมุนดูดิ เอาเดี๋ยวเขาจะเข้าไปหมุนด้วย เอา
บอกไม่
กี่กิโล
บ้าดิ
เอาลองหมุนดูดิต้องสนเอา
โยกโยกโยกหนาโยกข้างหน้า
สั่งสัตว์
เอายกขนาด
เอาหนึ่งสองสามเอา
โอ้ยโยก
อันนี้กี่โลนะ
ห้า
เอา
โอ้ยไม่เกี่ยว
เอ็งไปหมุนเลย
สอรอซื้อมาหก
อู้ของสลองหกโลเลยนะ
หกโลครึ่งมั้งพันพันพันสี่
ผมรู้ว่ายังบริ
อันบอเขาฮอไปนั่นนะ เขาไปอันเที่ยว
ไหนนุ่นลองไปทำดูดิ
เล่นวันเดียว
เร็ว
ไม่ไหว
โอ้ยเล่นครั้งเดียวไม่ขายต่อเหรอ
ไหนลองทำดูดิเอา
ไม่ หนูเล่นไม่เป็น
ไม่ขายต่อเหรอ
ลองไปทำดูดิ
ไม่ใช่หมายถึงของซอรอที่แกเอาไปไหนแกเล่นวันเดียว
หนูเล่นไม่เป็น
จะได้กี่รอบเมื่อกี้
อันนี้อัน
เครื่องโทรศัพท์เครื่องใหญ่กับสายชาร์จแบตนี่
สัปเหร่อเขาถามว่าเล่นได้จักมือ
เก็บได้สองสามมือนี่ล่ะ
ขายตัวบอ
นะ
ขายตัวบอ
จากโอ้ของเขา
ยังไงได้อะ
ขาย สั่งก็ได้นะไม่เอานะ
อุ้ยแต่มันไม่ได้หนักเลย
สั่งให้หน่อยเหรอมันบอกว่าจะอยาก
คิดว่าจะหนักเลย
ได้ ไอ
เอาทำไมนุ่นเล่นเป็นอ่ะ
สั่งมาจากไหนนะ
ต้องดึงเสื้อขึ้น อย่าให้เสื้อมันเปื้อน เออ อย่างนั้นแหละ
อุ้ยอ้วนอ่ะ
เอาต้องดึงเสื้อขึ้น
มันอ้วนอะ
ห้าโล เอาแค่นี้
สมัยเด็กๆต้องแบบเล่นแบบตั้งแต่ขาจน
เขาให้ใส่ตรงเอว
ก็ขึ้นรถไปนอนบ้าน
ก็มันไม่ขึ้นเองทำไมโอ้
ตอนเช้าอ่ะ
เออ
มันน่ะจะเอาขึ้นให้ไหมจะเอาขึ้นไว้ตรงไหน
ของ ของแน่
ได้กี่รอบ
โอ๊ยใครจะนับได้
จ๋าลองดูดิ
เอาให้เล่นวันละชั่วโมง
เออ ยังไม่ครบชั่วโมงนะเอง
จะมากี่รอบกี่รอบเลย
ต้อง
จะมานับรอบอยู่นี่
ต้องดึงเสื้อขึ้นมันเปื้อนเสื้อ
ไม่เอา
เอวลอยไง
มันอ้วน
จะผอมก็รอบนี้แหละ
จะได้ไปได้ทำไมกันแบบนี้ล่ะ
อยากได้ มันไม่เจ็บนะ มันไม่เจ็บตรงนี้ แต่ถ้าอันเล็กอะเจ็บ
สอรอซื้อมานั่นกำลังเรียนได้เท่เดียว
มดทำทำเป็นไหม
เอาทำเป็นจะซื้อมาทำไม
อันเล็กอะเจ็บ
ผมนึกว่าแต่เหลือทำเนาะ
อันนี้ใหญ่มันนุ่ม
คิดว่ามันจะหนักมันใหญ่แค่
เอาไอ้ขวัญลองเล่นดูดิ
อย่าถ่ายมา ให้มันลองก่อนนี่อย่าถ่าย
โอ้
เอาเอา
ย
ไม่ถ่ายก็ได้เอาถ่าย
ข้างน้องหอยเลย
ไปไปไปไม่ถ่ายหรอก
ไม่ไม่ได้หรอกเล่นเป็นอยู่
ไม่ถ่ายหรอก
เล่นดูให้ดูหน่อยเขาจะดูเฉยๆเออมันถ่ายเต้ร่างถ่าย
บทท้ายนะเนี่ยเราก็เป็นหรอก จับบ้านเลย
นู่นถ่ายลงห้องน้ำนู่นเบิกตุกหอยนู่น
โอ้ยไม่เห็นจะหนักเลย
ห้าสี่สามสองหนึ่ง
เออ
เออ
อันเบื่อนี่บอกว่าอยากทำพี่เอวนั่น
มันต้อง
ตาไปแล้วเหรอ
แหละเอารูปนั้นลงอ่ะเพื่อนหนูทักมาทำไม
ตาไปแล้วเหรอ
ใคร
มันอ้วนจัง
ตาไปแล้วเหรอ
มันต้องมันต้องกินเหล้าแล้วมันไอ้คลุมฝาชีวันนั้นอ่ะ
ทำไม
เฮ้ยจะได้จะต้องหา
ไปดูในคลิปพี่แบบ
เหมือนเหมือนเหมือนมัน
เจ็บไหม มันไม่เจ็บนะ มันนุ่มเนาะ
มันไม่เจ็บหรอก มันยังไม่เจ็บตอนนี้
อยู่บ้าน
แต่เล่นไปนานๆนะมันจะจุกท้องมันต้องเก่ง
อยู่บ้านสองแค่สองโลเองมันเจ็บ
มันต้องเก่งท้องไว้ตลอด
อันนี้กิโล
ห้าโล
ห้าโล
ไอที่อยู่บ้านน่ะ ที่ไอ้ตักมา
ไม่หนักเลย
เออว่าจะโทรหามันลืม
ไม่หนักแต่ว่ามันใหญ่เฉยๆอุ๊ยมันเล่น
อะไร ทำไมไม่เล่นให้มันผอมเหมือนเขา
เด่นไม่ได้หรอกปวดเอว
ได้ สองที่
ไปกินยากับปวดเอวแล้ว
จริง มันยังไม่ อันนี้ตอนนี้ถ้าเล่นเสร็จประมาณชั่วโมงหนึ่งไปอาบน้ำแล้วมันจะเจ็บ
ไม่แรกๆว่ะเจ็บ
นู่นมากับใคร
นุ่นก็มาคนเดียวสินุ่นไม่มีแฟนให้นุ่นมากับใคร
มีเด็ก เด็กนั่งในรถ
แล้วจะไปรับใครด้วยมีโทร
จะไปรับเด็ก
ฮะ
จะรับเด็ก
แต่ไม่จะกิน
รับเปล่านะชื่ออะไร
แถวนี้แหละ
แต่ไม่ไป
บอกมาหน่อยดิ
แถวนี้แหละ
เออ วันนั้นเจจ๋าโอนตังค์ให้คืนยัง
โอนแล้วห้าร้อย
ยังเอ้ยค่าน้ำมันเหรอ
เออ
โอนแล้วแต่
ฮัลโหลเฮ้ยเหนียวโอนตังค์ให้พี่หน่อยพี่ประตูน้ำมันอ่ะ แอปก็โอนเงินไม่ได้เงินสดก็ไม่มี
เฮ้ย
เออนะวันนั้นน่ะ สุดๆเลยอ่ะ
เฮ้ยมันไม่ละมันไม่รูดบัตรหรือว่ามันไม่โอน
มันไม่รูดบัตรเนอะพีทีนั่นหรอก
อุ้ยเจ็บเอง
ไอ
ไม่เจ็บ
โทรศัพท์เจ๊จ๋ามีตังค์แบตหมดอีกวันนี้
เออ
เว้ยทำยังไงดีวะ
ส่งมา
นึกถึงเออนุ่นโอนตังค์ให้พี่คนนี้
ส่งลิงก์อ่ะ
ได้ได้ได้
ส่งลิงก์อะไร
แบบฮัลโหลโอนตังค์ให้พี่หน่อยพี่มาดีนะจับโทรศัพท์เล่นโทรศัพท์พอดีเจ้าเดิน
เองจะไปยังไงเองจะไป
ไปไหน
หาผู้บ่าว
อืมจะไปรับผู้บ่าวแถวบ้าน
ไม่รถกระบะคันใหม่น่ะจะเลาะไปหาผู้บ่าวทำไม
ทำไม ก็เอาไว้รอไปหาผู้บ่าวเลยเนาะโอ้ยหนูโดนด่าแน่เลยอ่ะหนูพูดอย่างเงี้ยเดี๋ยวหนูเตรียมรับกรรมคืนนี้ก่อน
บ่าวคนไหน ก็ไม่มีไร ความผิดก็โยนให้น้องทั้งหมดเลยกันนะ
เอ้ยใจร้ายอ่ะ
ก็
ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะคะทุกคน
เดี๋ยวน้องก็จะฮัลโหล.